สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป้าแมวจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ การเดินทางเข้าสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ของคนต่างชาตินะคะ รวมทั้งคนไทยด้วยนะคะ หลังจากที่หลายๆประเทศนะคะ ก็เปิดให้เดินทาง ไปที่ประเทศนั้นๆได้นะคะ เนื่องจากว่า ก็พวกเราก็ได้รับ การฉีดวัคซีนป้องกันโควิด กัน เยอะแล้วนะคะ อย่างเช่นที่สวิตเซอร์แลนด์เองนะคะ มีประชากร 8 ล้านกว่าคนนะคะ ก็ประมาณ 3 ล้านคนนี่ก็ได้ฉีดเข็มแรกไปแล้วนะคะ แล้วก็ 1.5 ล้านคนนี่ก็ได้ครบไปแล้วนะคะ 2 เข็มนะคะ จากไฟเซอร์กับโมเดอร์นานะคะ ก็ กฎอันนี้นะคะ ก็ใช้ตั้งแต่ 31 พฤษภาคม 2021 นะคะ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นเนี่ยไปติดตามกันเลยนะคะ นี่นะคะ การเดินทางเข้ามาในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ซึ่งเขาก็จะบอกว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่าภายใน 10 วันก่อนที่จะเดินทางเข้ามาเนี่ย เรามาจากประเทศที่ มีความเสี่ยงไหมที่สวิตเซอร์แลนด์เขาจัดไว้นะคะสำหรับประเทศไทยเนี่ย จัดว่าไม่ได้มาจากพื้นที่เสี่ยงนะคะ ป้าแมวก็เลยจะมาพูดแค่ส่วนนี้นะคะ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะลงลิงก์ไว้ให้นะคะ เผื่อว่าใครเดินทางมาจากตรง ส่วนที่ประเทศที่มีความเสี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยไม่ได้จัดเป็นประเทศที่เสี่ยง ถ้าเกิดคนที่จะเดินทางมานะคะ ได้ทำในสิ่งต่อไปนี้แล้วนะคะ นั่นก็คืออันที่หนึ่งก็คือ ฉีดวัคซีนครบ 2 โดสแล้วนะคะแล้วก็จากเข็มสุดท้ายที่ฉีดเนี่ยจนถึงที่จะเดินทางเข้ามาไม่เกิน 6 เดือน กรณีที่ 2 ก็คือ คุณติดเชื้อไวรัส โคโรนานะคะ แต่ว่าหายดีแล้ว เขาก็จะนับว่าจากวันที่ 11 นะคะ หลังจากผลเทสเป็นบวก เป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นไม่เกินอีก 6 เดือน ถ้าเกิดว่าไม่ว่ากรณีไหนนะคะ ไม่ว่าจะฉีดวัคซีนหรือว่า ติดเชื้อไวรัส 2 กรณีนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าผ่านตามขั้นตอนอันนี้แล้วเนี่ย เราก็จะตอบว่า เอ้ย ยา ฉันฉีดวัคซีนสมมุตินะ ใช่ ฉันฉีดวัคซีนครบแล้ว 2 โดส แล้วก็ไม่เกิน 6 เดือนหลังจากวันที่ฉันฉีดเข็มชั้นสุดท้ายนะคะ เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ก็คือเราก็ต้องมียืนยันว่า เอ้ย เราได้รับวัคซีนนั่นเองนะคะ เข็มสุดท้ายเมื่อไหร่ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะต้อง นำเสนอเขานะคะ ว่าเราจะเข้ามาได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่ใน2กรณีนี้นะคะ เราฉีดวัคซีนยังไม่ครบ เราไม่ได้ติดเชื้อโคโรนาและหายดีแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะตอบว่าไม่ฉันไม่ได้อยู่ใน2กรณีนั้นนะคะ ก็จะต้องมาดูว่าเราจะเดินทางเข้ามาด้วยอะไรนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเข้ามาด้วยรถยนต์จักรยานหรือเดินเข้ามานี่ก็คือว่าประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองนะคะ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามารถบัสมารถไฟหรือว่านั่งเรือมาเนี่ย เราก็จะต้องกรอกแบบฟอร์มการเดินทางเข้านะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้เช่นกันนะคะ แต่สำหรับคนไทยเราเนี่ยก็คือเราจะมา ด้วยเครื่องบินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเดินทางผ่านโดยเครื่องบินเนี่ยเราก็จะต้องกรอกนะคะ ข้อมูลการเดินทางเข้าแล้วก็ผล ที่เป็นลบนะคะจาก PCR test นะคะ อันนี้ก็คือกรณีสำหรับที่เรายังไม่ได้ฉีดวัคซีนเราไม่ได้ติดเชื้อนะคะ แต่ถ้าเราฉีดวัคซีนครบแล้วเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรนะคะ เพียงแต่ว่ามีหลักฐานมาแสดงว่า เราทำการนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้มาดูกันนะคะว่าวัคซีนตัวไหนบ้างนะคะ ที่บอกว่าสวิสจะให้เข้ามาในประเทศได้นะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่ 3 ส่วนนะคะที่สวิส อนุมัตินะคะจาก Swissmedic นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ ที่วัคซีนครบ 2 เข็ม ที่สวิสอนุมัตินะคะ ซึ่งจริงที่สวิสเนี่ยฉีดอยู่แค่ 2 ตัวนะคะ คือไฟเซอร์กับโมเดอร์นานะคะ แต่ก็อนุมัติให้จอห์นสันแอนด์จอห์นสันเข้ามาได้ด้วยนะคะ แล้ววัคซีนที่ WHO อนุมัตินะคะ ข้อมูลนี้ก็คือออกมาตอนวันที่ 28 พฤษภาคม 2021 นะคะ นั่นก็คือไฟเซอร์ โมเดอร์นา แอสตราเซเนกา จอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะคะ ซีโนฟาร์ม ซีโนแวค แคนซิโนบิโอ ซึ่ง 3 ตัวนี้เป็นของจีนนะคะ แล้วก็คาวิชิลของอินเดีย นาวาแว็กซ์ของอเมริกานะคะ แล้วก็วัคซีนที่ EU นะคะ European Medicine Agency เขาอนุมัตินะคะ ก็มีอยู่ 4 ตัว ก็คือ Pfizer Moderna Johnson & Johnson แล้วก็ AstraZeneca นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า พี่น้องคนไทยเรานะคะ ฉีดยาตัวดังกล่าวข้างต้นนะคะ ครบแล้วเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาในสวิตเซอร์แลนด์ได้ อย่างดีนะคะ นี่ก็แสดงให้เห็นนะคะว่าวัคซีนโควิดเนี่ยที่ WHO เขา อนุมัตินะคะ นี่คือวันที่ 28 2021 นะคะ อย่างที่บอกนะคะ ก็มีไฟเซอร์ แอสตราเซเนกา จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน โควิชิลด์ของอินเดียนะคะ แล้วก็โมเดอร์นา ซีโนแวค ซีโนฟาร์มนะคะ โนวาแว็กซ์ แล้วก็แคนซิโนบีโอของจีน นะคะ อันนี้ก็คือที่เขาอนุมัติให้แล้วนะคะ อย่างที่เห็นเนาะ ค่ะก็หวังว่าใครที่คิดจะเดินทางท่องเที่ยวออกนอกประเทศนะคะ มาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็ได้รับวัคซีนแล้วนะคะ ก็ จะได้สมหวังกันนะคะ แต่ก็ การป้องกันตัวเองก็ยังมีความจำเป็นอยู่นะคะ ในเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัย การล้างมือ การเว้นระยะห่างนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ได้เดินทางท่องเที่ยวตามที่ตั้งใจกันไว้นะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ